สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาตลาดนัด วันนี้วันนิสบอยตอน ตอนเช้า แปดโมงถึงเที่ยงนะคะ ในวันนิสบอยคอมมูนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดนัดตอนเช้านะคะ อือหือ มีของขาย ของเก่าขายนะคะ มีทั้งขนม มีของ อืม สวยมากค่ะของเก่า อืม ค่ะ สวย อืม ตอนเช้านะคะ ของขายเยอะแยะค่ะ ของมีของทั้งของเก่าของใหม่ปะปนกัน แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะไป ไปทะเล ไปเล่นน้ำกับลูกสาวนี่นี่นี่ค่ะ นี่เมืองเมืองเมืองวาเนสบอยนะคะ ดูนี่ค่ะ ในเมือง อืม สะอาดแล้วก็ สวยนะคะ ตอนเช้าเช้า ของเก่ามีทั้งของเก่าของใหม่ค่ะปะปนกันค่ะ เดี๋ยวน้ำจะไป เล่นน้ำกับลูกสาว ที่ทะเลนะคะเดี๋ยวค่อย ถ่าย ถ่ายคลิปใหม่นะคะ ยังไงแค่นี้นะคะ